Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
สวัสดีครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่ Seed Insomnia นะครับ กับผมดีเจอ้น อัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับ หลังจากพักฟังข่าวแล้วนะฮะ ตอนนี้กลับมาฟังเพลงกันต่อดีกว่า เออ นะฮะ ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นส่ง เอส เอ็ม เอส มาด้วยนะครับ บอกว่าเอ้ยกำลังรอฟังดีเจอ้นอยู่นะครับ ขอขอบคุณขอขอบคุณด้วยละกันนะฮะ ตอนนี้กำลังเหนื่อย <laughs> เหนื่อยทีเดียว ครับดีเจบาสว่าไงฮะ <laughs> เออ อ่ะ ตอนนี้นะครับก็มีหลายเพลงรอคุณอีกเยอะเลยนะครับ มีทางเพลงที่เลือกมาจาก เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับ มีหนึ่งเพลงนะฮะจากเป็น New Entry เลยครับ เป็น Seed Chart New Entry นะฮะ ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ผลงานจากตุ๊กตา ตุ๊กตาจะมาพร ไม่ใช่ตุ๊กตาสิ ตุ๊กตาจะมาพรนะฮะกับรีฟิลรักนะครับผม ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ บน Seed Chart Top ยี่สิบ ของเราด้วย มาลุ้นกันนะฮะว่าสัปดาห์นี้เขาจะขึ้นไปถึงอันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งผลงานเพลงจากพี่โหน่งพิมพ์ลักษณ์นะครับกับคนเดียวจริงๆนะฮะ เหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ หนึ่งเพลงนะจากหนุ่มคนนี้เลยนะฮะบี้สุกฤษฎิ์นะครับคำถามของความไว้ใจนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะมีหนึ่งผลงานจากคมนริศด้วยกับหนึ่งในล้านแล้วก็เพลงตื้อๆหน่อยฮะเธอไม่ขอก็จะรักนะครับ Black Jack featuring กับ ที เจ ทรี ทู วัน ด้วย พอมาเริ่มปลายชั่วโมงนะฮะเริ่มแผ่วๆนะฮะเริ่มจะง่วงกันแล้วล่ะสินะครับผมกำลังสงสัยว่าผมเปิดเพลงกล่อมตัวเองหรือเปล่า <laughs> เออ หลายคนนี่ เอส เอ็ม เอส ส่งมานะฮะพี่อ้นขาตอนนี้หนูง่วงมากเลยนะฮะขอเพลงตื้ดๆหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวจัดให้ละกันนะครับตอนนี้ผมเองก็กำลังทำการบ้านอยู่ด้วย <laughs> นะอ่ะยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนอยู่กันยาวๆเลยให้สองชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับชั่วโมงหน้ายังคงอยู่กับผมนะฮะดีเจอ้น อัตพงษ์ อัตกิจกุลนะครับอยากฟังเพลงอะไร สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนลากันหลังสปอร์ตนะฮะมีสองเพลงรอคุณอยู่นะครับมีผลงานเพลงจักรยานคันเก่ากับร่มคันเดิมนะฮะจาก Request ด้วยนะครับเพนอ่าจากแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งเสียงของหัวใจนะครับจากป๊อปปองกูลนะครับแน่นอนว่าลองไปฟังกันเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า อยากฟังอะไรส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้เฮ้ กลับมาแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงที่สองนะครับกับผมดีเจอ้นนะฮะกับช่วงนี้ Seed Insomnia นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังนอนดึกนะครับหรือว่าตอนนี้ตื่นจะมีคนตื่นตอนนี้เหรอ ส่วนใหญ่ก็คงยังไม่นอนกันนะฮะอย่างผมคนนึงเนี่ยก็มีหน้าที่ อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะครับหรือว่าตอนนี้ผมเองก็มีหนึ่งหน้าที่คือผมเองก็ทำการบ้านด้วย นิดหน่อยนะฮะช่วงนี้งานเยอะมากนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงสอบของผมด้วย ใกล้จะสอบแล้วทีเดียวนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามนะฮะช่วงนี้อาจารย์หนังสืออยู่เห็นเมื่อวานก็มีคนทวีตอยู่ด้วยนะครับบอกมาพี่อ้นคะตอนนี้หนูกำลังอ่านหนังสืออยู่เลยนอนไม่หลับค่ะเออช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสอบนะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับยังไงก็อยู่ในช่วงเรียนอยู่นะฮะก็เข้าใจนะครับว่ามันเหนื่อยจริงๆ ก่อนเริ่มต้นฟังเพลงนะผมมีข่าวอัปเดตมานิดนึงดีกว่าเป็นความรู้เกร็ดความรู้รอบตัวละกันนะฮะคุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเขามีการเปิดเผยหรือว่ามีการทำโพลด้วยนะว่ามีชื่อคนไหนนะครับที่มีการลงทะเบียนในทะเบียนราษฎรมากที่สุดอ่า ชื่อคนนะ ซึ่งเขาก็เพิ่งเปิดเผยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะฮะเขาบอกว่าสำนักบริหารการทะเบียนเผยนะครับตัวเลขประชากรไทยล่าสุดนะครับตอนนี้ก็คือหกสิบสี่ล้าน เจ็ดหมื่นหกพันสามสิบสาม คนครับโอ้โหแล้วก็ที่มากที่สุดคือจังหวัดที่มากที่สุดก็คือเอ่อกรุงเทพมหานครนะครับมีประมาณห้าล้านคนนะฮะโอ้โหเยอะทีเดียว น้อยที่สุดจะเป็นระนองนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับและเขาก็ได้ลิสต์มาด้วยว่าห้าชื่อที่มีการลงทะเบียนนะครับว่าอยู่ในทะเบียนราษฎรเนี่ย เยอะมากสิเอ่อทะเบียนราษฎรเนี่ยถือว่าเยอะมากที่สุดคือ ให้ทายกันเล่นๆแต่ผมว่าง่ายๆเลยคือคือชื่อของของนักแสดงคนหนึ่งนะฮะที่มีข่าวบ่อยเหลือเกิน <laughs> คือ พี่สมชายนั่นเองครับอ่า สมชายครับจำนวน สองแสนสี่หมื่น คนครับโอ้โหเยอะทีเดียวเยอะมากเลยนะฮะเยอะมากกว่าคนใน จังหวัดระนองซะอีก นะฮะรองลงมาครับอันดับที่สองนะครับคือสมศักดิ์ สองแสนสามหมื่น คนนะครับอันดับที่สามคือสมพรโอ้โหสมมาซะสามแล้วสมพรนะ สองแสนหนึ่งหมื่น คนและอันดับที่สี่ยังเป็นสมอยู่เหมือนเดิมคือสมบูรณ์นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อย คนนะฮะแล้วก็อันดับที่ห้าคือประเสริฐนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนนะครับโอ้โห ใครมีลูกนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่า มีคนมีลูกช่วงนี้เยอะมากนะครับเห็นก็จะเห็นทางด้าน ดาราหรือว่าศิลปินต่างๆนะฮะช่วงนี้ก็มีเจ้าตัวน้อยออกมาเยอะเลยนะครับยังไงก็อยากจะให้เปลี่ยนชื่ออะไรบ้าง <laughs> ชื่อรู้สึกว่าชื่อพวกนี้นี่คือเป็นเป็นชื่อที่เยอะละเยอะมากเหมือนอารมณ์ประมาณว่าจอร์จซาร่าอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> เอออยากให้เปลี่ยนนิดนึงสมชายนี่ถือว่าได้ยินมานานมากนะชื่อคุณพ่อของเพื่อนผมก็มีนะครับอย่างสปาเสิร์ตนี่ก็มีได้ยินตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ ได้ยินบ่อยมากนะครับอ่ะนี่คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันมาฝากนะฮะบางคนง่วงๆจะได้ตื่น เกี่ยวหรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้เพลงนะฮะรอคุณอยู่อีกเพียบเลยนะครับมีหนึ่งผลงานเพลงนะครับจาก อ่าโฟร์มดด้วยนะครับที่จะเปิดตอนนี้เลยคือแฟนเขาแฟนเรานะครับโอ้โหโฟร์มดนี่เราเรียกว่าห่างหายไปสักพักหนึ่งตอนนี้กลับมาเปิดฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะจาก request เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง request ที่คนขอมาเยอะมากเลยตอนนี้อยู่บนอันดับที่สี่ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะครับกับหนึ่งคำที่รอนะฮะจากพี่นัทศักดาธรนะครับแล้วก็ยังมีผลงานเพลงจากพี่จีนกษดิตด้วยนะครับกับรักสนุกนั่นเองนะฮะเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไรนะครับหรือว่าอยากแนะนำอะไรก็ตาม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะส่งเข้ามาได้เลยครับเข้าสู่ท้ายชั่วโมงที่สองแล้วนะฮะกับช่วง Seed Insomnia นะครับกับผม ดีเจอ้นนั่นเองนะครับแน่นอนว่าตอนนี้มีสองผลงานเพลงรอคุณอยู่นะฮะเป็นผลงานเพลงจาก Request ทาง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเอชาจาก พี่เอ็ม อัตพลนะครับกับแบบไหนที่เธอรักนะครับจากซิลหนึ่งเพลงที่โด่งดังมากๆเลยนะครับ ชั่วโมงหน้าแล้วนะครับชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับยังคงอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิกุลนะครับแต่ว่าการบ้านผมยังไม่เสร็จนะฮะใครก็อยากจะอยู่เป็นเพื่อนผมนะครับก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายกันได้นะครับที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับหรือว่าจะมาแนะนำเพลงกันได้ด้วยนะครับว่าอยากฟังเพลงอะไรส่งมาเลยนะครับอยู่กับผมแน่นอนดีเจอ้นครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้นะฮะขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะฮะของผมดีเจอ้นนะครับกับช่วง Seed Insomnia นั่นเองนะฮะโอ้โหอยู่กันมายาวเลยสองชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ก็ก้าวสู่ชั่วโมงที่สามแล้วนะครับแน่นอนว่าชั่วโมงนี้นะฮะคุณจะได้ฟังเพลงเอียดเหมือนเดิมเลยยาวๆเลยนะครับอยากฟังเพลงอะไรเพลงโปรดของคุณคือเพลงอะไรนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมมั่นใจว่าหลายคนอ่าเริ่มตื่นแล้วแหละ เริ่มไปทำงานนะเตรียมตัวให้ดีนะครับส่วนแน่นอนว่าวันนี้จะมี Seed Campus Freshie ด้วย เราจะบุกกันไปเลยนะฮะกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเดี๋ยวจะไปเจอกันนะฮะว่าจะมีใครศิลปินคนไหนไปเยี่ยมเยียนบ้างนะครับรอยเอ่อเรามารอลุ้นกันละกันนะครับแต่ว่าแน่นอนวันนี้ผมไปด้วยนะฮะดีใจด้วย ยาวครับวันนี้ <laughs> ยาวเลยนะครับอ่ะเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้ขอเริ่มต้นชั่วโมงฮะด้วยเพลงมีจังหวะหน่อยละกันกับจะให้ทำเช่นไรนะฮะจากพี่โบสุรัตนาวีนะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งเพลงด้วยจาก Request นะฮะเยอะมากเลยนะครับคนสำคัญจากนัททิวแล้วก็ยังมีชีวิตในมือเธอนะครับกับ Stop the Star แปดครับและที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ Love Me Touch Me Kiss Me จาก Bank Cash นะฮะ หนึ่งศิลปินนะครับที่จะไปร่วมนะครับโชว์ กับ Seed The Seed Show Concert เพื่อคนทั้งประเทศนะฮะครั้งที่ แปดสิบเอ็ด กับเราที่ระยองฮินั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ได้มีแค่ Bank Cash อย่างเดียวนะฮะ ยังมี Better Weather The Bottom Blues Clear โดมปกรณ์ลำ และก็ อี ที ซี อีกด้วย โอ้โห แต่ละ แม่แต่ละแบรนด์แต่ละศิลปินต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ระดับแนวหน้าของประเทศไทยนั้นเลยนะครับ เรียกว่าคนระยองนะฮะ แล้วก็ชาว Seed จังหวัดใกล้เคียงนะครับ เตรียมไป Seed กันได้เลยนะฮะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ที่ห้องสุนทรภู่โรงแรมสตาร์สอง รับบัตรฟรีก่อนได้เลยนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม บ่ายสองถึงหกโมงเย็นนะครับ บริเวณล็อบบี้โรงแรมสตาร์สองนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะฮะ Seed ได้รับเกียรตินะครับ จากวง อี ที ซี แล้วก็เขาจะมาเป็นกรรมการตัดสินนะฮะ ผลงานของน้องๆนะครับ ที่มีผลงานสุดซี้ดกันอีกด้วย เดี๋ยวมาลุ้นกันละกันนะครับ ว่าจะมีใครเข้ารอบแล้วก็ได้โชว์บนเวทีเดียว กับศิลปินระดับประเทศอีกบ้าง รับรองเลยนะฮะ ว่างานนี้คนระยองจะได้มันสุดซี้ดไปกับพวกเขาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะฮะ รถจักรยานยนต์ Yamaha ที ที เอ็กซ์ หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก เอ ไอ เอส ชีวิตอิสระในแบบคุณ บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น เครื่องดื่มกระทิงแดง และทรีบอร์ดแบนครับ และนี่คือหนึ่งเพลงนะฮะ จากเจมส์เรืองศักดิ์นะครับ จำตัวเองได้ไหมนะฮะ วู้หมดชั่วโมงแล้วนะครับ สามชั่วโมงเต็มเลย ขอขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะฮะ ทาง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็สายหลังไมค์ที่โทรมาคุยกับผมด้วยนะครับ ที่ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม นะครับ วันนี้มี Seed Campus Freshie ด้วยนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ ยังไงว่าใครอยู่ที่นู่นก็เจอกับผมได้เลยนะครับ อ่า ก่อนจากกันนะครับ ขอทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้เลยนะครับ ยิ้มจากเจสเตอร์นะครับ หนึ่ง request ที่ขอมานะฮะ เปิดให้แล้วนะจ๊ะ อย่างงอนกันนะ อ่ะ ยังไงก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ดีเจอ้นนะครับ ขอฝากหน้าที่ไปให้กับ DJ เทมส์ แล้วก็ DJ ตะหล่อต่อเลย ไม่ใช่หล่อสิ เออ ต้องไปแล้วนะฮะ อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ